มาดูดอกนางพญาเสือโคร่ง ที่ภูลมโลนะครับ ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาทางบ้านกกสะทอนนะครับใช้เวลา นั่งรถโฟร์วิว ประมาณ สามสิบห้า นาทีนะครับ นี่คือ ดอกซากุระนะครับ คาดว่าคงโรยไปแล้วบางส่วน นะฮะ นี่คือใบนะครับ ใบของพญาเสือโคร่งก็ใบลักษณะเป็นใบรูป รีนะครับขอบใบมีจักนะครับ ดอกก็สีชมพูอ่อนนะครับ นะฮะ ไอ้ที่เขียวๆนั่นคือ ออกตูมยังไม่บานนะครับ นี่ก็ปลูกห่างกันประมาณ สิบเมตรนะครับ แต่ก็ปลูกก็เป็นแถวก็ไม่ได้เป็นระเบียบมากมายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปลูกป่า นี่ถ้าเป็นผมเป็นอธิบดีกรมป่าไม้ต้อง ให้ห้าขั้นสำหรับคนที่เจ้าที่ป่าไม้ที่เอา พญาเสือโคร่งมาปลูกนะครับ เพราะว่าถือว่าสร้าง แหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดเลย นะครับ นี่อากาศดอก ก็บาน ไม่มากนะครับจะมีต้นนี้ที่มากนะครับ จะมีสองต้นนี้ครับที่ดู บานสะพรั่งเต็มนะครับ ก็คาดว่าคงมีร่วงและบางส่วน นะครับ เพราะปลายเดือนกุมภาก็จะหมดแล้วนะครับ นี่ครับจุดนี้ถือว่าบานได้ดี จบคลิป แค่นี้ครับผม